ด่าไอซ์มายับเลยโชคมึงห่วยขับไม่ได้เรื่องเลย เค ดับเบิลยู เนี่ยห่วยแข็ง สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ในช่วงคุยกับโหนกนะครับว่าคุณเหมาะกับโชคแบบไหน แน่นอนครับทุกคนต่อให้มันจะเป็นรถเทพเจ้าโคตรหล่อโคตรเทพรถในโลกแม่งมีอยู่สองระบบ ระบบแรกที่ทุกคนต้องรู้จักกันฟริง monotube อีกระบบหนึ่งที่คนรู้จักกันฟริง twin tube เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านหยุด และดูระบบโช้ค twin tube กับ monotube ทำงานกันนะครับ ทึบทึบทึบโอเคหลังจากที่ทุกคนดูระบบโช้ค twin tube กับ monotube ทำงานกันแล้ว ทุกคนจะมองเห็นแน่นอนว่าระบบ twin tube มีน้ำมันย้อนกลับเข้าไปในระบบ และมันจะมีช่องว่างของน้ำมันให้มันเดินทางไป ฉะนั้นโช้ค twin tube มักจะมีความนุ่มที่มากกว่าโช้ค monotube แน่นอนนะครับ ฉะนั้นผมแค่พูดถึงระบบในวาล์วฉะนั้นผมขออนุญาตพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้คือที่พูดมาทั้งหมดนะครับทุกคนนะครับ มันคือระบบในแกนโช้คตัวนี้ ด้านล่างนี้ในกระบอกเนี่ยนะ เอ อี อาร์ เนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับ อีแกนโช้คเป็นตัวชัก กดลงไปข้างล่างปั๊บข้างล่างนี้เป็นห้องน้ำมัน แน่นอนครับ twin mono twin mono ฉะนั้นเวลาคุณรถให้ตัวไวๆ mono มักจะให้ตัวได้ไวกว่า twin tube แลกกับความกระด้างที่ตามมา บางคนอาจจะบอกผมว่าโช้คอัพเนี่ยนะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะรู้สึกว่าโช้คอัพเนี่ยนะครับ กระด้างมากเลย ไม่จบ ผมจะบอกทุกคนให้ทุกคนเข้าใจตรงกันกันนะครับว่าถ้าคุณปรับเซตโช้คแบบเต็มระบบแล้ว หมายความว่าช่วง clearance spring นะครับหรือการบีบสปริงถูกต้องตามค่า stroke โช้คถูกต้อง pressure น้ำมันหรือ rebound ที่พวกคุณปรับกันตรงตามค่าทุกอย่างแล้ว ถ้าสมมุติแล้วเซ็ตแม่งมาจนจบ แล้วแม่งไม่ชอบจริงๆ มีเส้นทางเดียวที่ต้องทำขายทิ้ง และเลิกใช้การใช้ monotube มาเป็น twin tube ที่ผมพูดถึงเนี่ยต่อให้เป็น twin tube ถ้าปรับเซตแบบโคตรยอดแล้ว แล้วไม่ชอบจริงๆ หมายความว่าคุณต้องการ monotube ฉะนั้นผมบอกเลยว่าในชีวิตนี้นะครับ คุณจะได้ลองโช้คแค่ไม่กี่รุ่นแหละ ไม่กี่รุ่นหรอก แต่ผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนแหละว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับรถแต่ละคันเหมาะกับโช้คคนละแบบ ฉะนั้นสิ่งที่ผมมักจะต้องบอกลูกค้าให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเฮ้ย เวลาคุณซื้อรถมาเนี่ย ผมนิยามง่ายๆแล้วกันสำหรับคนที่ขับรถความเร็วร้อยถึง ร้อยสี่สิบ นะครับ ใจจริงผมอยากเชียร์ทุกท่านให้ซื้อโชคอยู่ในฝั่ง twin tube ผมไม่ได้บอกว่า mono ไม่ดี นะครับ
No.
ผมไม่ได้พูดว่า mono ไม่ดีนะ แต่ผมแค่บอกว่าควรจะเป็น twin tube มากกว่า เพราะอะไรครับ เพราะแน่นอนการเก็บรอยต่อถนนค่อนข้างจะทำงานได้ดีกว่า ถ้าคุณไม่ได้ขับรถ performance สูง ก็คือคุณไม่ได้ขับรถซิ่ง สำหรับผมเกิน ร้อยสี่สิบ เป็นซิ่งแล้วกัน ถ้าคุณไม่ได้ขับรถเกิน ร้อยสี่สิบ คุณจะไปเจอความกระด้างทำไม ทำไมคุณไม่เลือกโชคที่มัน นุ่มๆไปแบบโพเพได้ ปุ๊กป๊อกปุ๊กป๊อก ไอโชคที่ทำอย่างนี้ได้นะ ดีนะ อย่างนี้ไม่ได้เด้งนะเว้ย คือมันจะไปตามมือของมันเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ มันจะยืดหยุ่นของมันได้ ฉะนั้นเนี่ยโชคที่ดีจะต้องวิ่งไปเจอลูกระนาดแล้ว เฮ้ย อย่างนี้ มันเป็นเหมือนเลื้อยไปได้ แต่มันไม่สวนคุณนะ แต่ถ้าคุณใช้ monotube และคุณบอกว่าติดตั้งผิด ค่าเคผิด และ preload ผิด นี่คือสิ่งที่คุณจะเจอ ฉะนั้นถ้าคุณขับ twin tube เนี่ย คุณจะไปแบบดุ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 บมึงไปแบบอุ้ยเชี่ยอะไรวะแม่งไปได้เว้ย และไม่กระด้าง รอยต่อถนนนี่เนียนกริบ อย่างที่ผมบอกทุกคนเสมอแหละว่าโชคแบรนด์ monotube ตัวพ่อเนี่ยนะครับ ก็คือแบรนด์นี้ เค ดับเบิลยู หรือ เอส ซี Suspension เป็นโชค twin tube ที่น่าจะแข็งแรงที่สุดในโลกแล้วแหละ เพราะเขาก็รีวิวมาอยู่แล้วว่าเขาคืออันดับหนึ่ง Suspension ฝั่ง twin tube นะครับ ฉะนั้นใครๆอยากได้ เอส ที หรือ เค ดับเบิลยู ผมก็ต้องบอกก่อนว่าแม่งผลิตน้อย หลายคนถาม Nissan March Almera ผลิตไหม ไม่มีผลิต ผมบอกเลยแม่งผลิต Civic เอฟ ซี เอฟ เค ในแบรนด์ เอส ที Mazda สาม ผลิตในแบรนด์ เอส ที เค ดับเบิลยู ผลิตสำหรับแบรนด์ Alphard บี เอ็ม Benz ยุโรป และรุ่นเก่าๆ รับผลิตหลายๆรุ่น คือผมบอกก่อนนะ รถตัวไหนไม่มี Continue บางตัวมีสำหรับแบรนด์พวกนี้ แต่ผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าก่อนที่คุณอยากจะได้โชคพวกนี้มันเรื่องมาก ไม่ใช่ว่าคุณบอกคุณอยากได้แล้วเขาจะมีให้คุณ เครื่องยนต์ต้องตรง ทุกอย่างจะต้องตรง ตรงแม้กระทั่ง ซี ซี รถ รถคุณมีกี่ประตู สองประตู รถคุณใช้น้ำมันเป็นระบบดีเซลหรือเบนซิน เครื่องยนต์เท่าไหร่ขับเคลื่อนกี่ล้อ เพราะอะไร เค ดับเบิลยู เอส ที ถึงต้องเยอะขนาดนั้น ก็คุณลองคิดดูสิ ว่ารถขับสองกับรถขับสี่ น้ำหนักเพลาก็ไม่เท่ากัน ขับเคลื่อนก็ต่างกัน เกียร์ก็ไม่เหมือนกัน แรงม้าก็แตกต่างกัน ถ้าโชคแม่งดีจริงๆ มันต้องควบคุมคุณไงว่า เวลาคุณซื้อ Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ ซื้อฟังก์ชันอะไรเพิ่มหรือเปล่า ซื้อ สองจุดสาม มาฟังก์ชันเหมือนกันหรือเปล่า ห้าจุดศูนย์ กับ สองจุดสาม ใส่ร่วมกันบ่ได้ นี่คือสิ่งที่เกิด เบนซ์ตระกูลเดียวกัน อี สามร้อย อี สองห้าศูนย์ อี สอง อี สองห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ อี ห้าร้อย ซี ห้าร้อย แต่ละรุ่นน้ำหนักแตกต่างกัน เค ดับเบิลยู ก็ผลิตแยกกันเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาคุณมาถามผมเนี่ย ทำไมพี่โหนกไม่มี กูไม่มีเพราะ เค ดับเบิลยู ไม่มีผลิตให้ ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจ บางคนบอกทำไมซื้อเทอินที่นี่มี มึงไปดูก่อนว่าเทอินมันมีผลิตให้หรือเปล่า คืออยากจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าผมพูดถึงแต่ เอส ที เค ดับเบิลยู หรืออะไร คือผมจะบอกว่าเทอินเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน คุณลองไปดูดิสิ่งที่ผมพูด Civic เอฟ ดี Dog Street Advance บอกแล้วกูไม่ผลิตแล้ว คุณจะหา Street Advance จากไหนอะในเมื่อบริษัทบอกกูไม่ continue แล้วเหตุผลง่ายๆทุกคนผมเคยบอกทุกคนแล้วไงคุณคิดว่าคุณขับ เอฟ ดี คุณอยากได้คุณลองคิดถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทดิคุณอยากผลิตปะล่ะรถเมื่อสิบห้าปีที่แล้วห้าสิบคันถึงจะเริ่มรายการผลิต ฉะนั้นคุณคิดถึงว่าวันหนึ่งคุณเป็นเจ้าของโรงงานด้วยว่าเฮ้ยเขาผลิตไม่ผลิตเพราะอะไร นะครับถามผมเองผมอยากขายของหมดแล้วแต่ผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีโชคที่มันใกล้เคียงตรงนี้หรือเปล่า ฉะนั้นหลายๆอย่างที่ร้านผมมักจะบอกว่าแต่ละคนขับรถไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นคุณต้องตอบโจทย์เลยว่าคุณวันนี้คุณอยากได้โชค monotube หรือคุณได้โชค twin tube ฉะนั้นถ้าคุณอยากได้โชค twin tube สิ่งที่ได้มาแน่นอนความนุ่มขับสบายไม่เจอปัญหาเรื่องรอยต่อถนนเยอะ นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย discredit โชค monotube นะครับวันนี้ก็ขอพูดถึงเจ้าเจ้า monotube บ้าง คือผมต้องบอกก่อนว่าผมเองก็ชอบโชค monotube แต่ผมต้องบอกก่อนว่าโชคแต่ละบริษัทหรือแต่ละค่ายหรือแต่ละยี่ห้อรถไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่าง ส่วนตัวผมเนี่ยผม recommend เลยว่ารถ Mazda สาม โชคที่ดีที่สุดสำหรับผมนะคือ อาร์ เอส อาร์ ทำไมผมต้องบอกก็ผมขับมาแล้วอะผมขับ Mazda สามอยู่ฉะนั้นผมก็ต้องบอกได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยขับได้ดีกว่า อ่าคือผมต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่คุณไงว่าคุณอ่านแบบไหนแต่อย่างผมบอกเลยว่าบางแบรนด์ Mazda เอส ที บางรุ่นขับสู้ อาร์ เอส อาร์ ไม่ได้ อาร์ เอส อาร์ บางรุ่นขับสู้ เอส ที ไม่ได้โจทย์ตรงนี้ไม่สามารถบอกได้คือผมต้องลองไงคือถ้าผมบอกในคลิปวันนี้ว่าโชครุ่นนี้ขับรุ่นนี้ได้นี่ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณก็ปั่นผมอีกนะครับฉะนั้นผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าเฮ้ยโชคแต่ละยี่ห้อมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกัน ฉะนั้นจุดไหนจุดเด่นจุดด้อยแต่ละบริษัทอยู่ที่เขา อาร์ แอนด์ ดี ให้คุณหรือเปล่าฉะนั้นถ้าคุณไปซื้อโชคจากต่างประเทศมาโอ้ยโชคเนี้ยซื้อนำเข้ามาจากเยอรมันมานะป้าบลองใส่ดูรถมึงเด้งเป็นเกวียนเลยเพราะอะไรถนนเยอรมันแม่งไม่มีรอยต่อ เนียนกริบขับสบาย มาบ้านเรา เอาไอ้กระโชกกระจะอกอักอกอักอกอักมันจะอยู่แบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยที่ผมเคยบอกทุกคนว่าไอ้โชคที่วิ่งบนพรมเนี่ย แล้วคนเอาพี่โหนกทำไมรุ่นนี้มึงบอกวิ่งบนพรม อย่าง อาร์ เอส อาร์ เนี่ย ซี เอ็กซ์ ห้า เงี้ยวิ่งบนพรมไง อย่าง อาร์ เอส อาร์ Mazda สาม แม่งวิ่งบนพรมไม่ต่างกับ เอส ที หรือโชค monotube หรือโชค twin tube ฉะนั้นผมต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าแต่ละรุ่นมัน perfect ที่ตัวไหนแต่ผมแค่มีข้อมูลอยู่ในหัวผมว่า กูลองแล้ว อาร์ เอส อาร์ รุ่นนี้จบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนบอกไม่จบไม่จบจากอะไรคุณก็ต้องมาบอกผมก่อน บางคนบอกกูไปใส่มาแล้วไม่จบมึงมาใส่กับกูเหรอ หรือมึงไม่ได้ใส่กับกู หรือมึงไปใส่เนี่ยมันติดตั้งให้มึงถูกหรือเปล่า ผมเคยบอกทุกคนแล้วนะครับคุณเข้าไปร้านไหนก็แล้วแต่ถ้าติดตั้งผิด ชีวิตเปลี่ยน คุณจะมีความรู้สึกกับโช้คแบรนด์นี้แบบเฮียไม่น่าซื้อแม่งเลยห้าหกเจ็ดแปดหมื่นกูรอแม่งตั้งสองสามเดือนเอามาเสร็จโช้คกูก็ไม่ชอบใส่ไปก็ไม่จบปัญหาก็เยอะ นี่คือปัญหาของลูกค้า ว่าคุณเข้าร้านถูกหรือเปล่าและเขารีดประสิทธิภาพโช้คมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอย่างที่ผมบอกในคลิปด้านต้นแหละเว้ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าโช้คแสนหนึ่ง แม่งจะดี ถ้ามันไม่ได้รีดประสิทธิภาพมันจะตั้งแสนหนึ่งอะใช้ไปแค่สองหมื่นเหลืออีกแปดหมื่นไม่ในโช้คอะ เกิดอะไรขึ้น บางคนซื้อโช้ค อาร์ เอส อาร์ ไปนะครับ ห้าหมื่น ใช้ไป สองพัน ก็มี ด่า อาร์ เอส อาร์ ยับเลยโช้คมึงห่วยครับไม่ได้เรื่องเลย เค ดับเบิลยู เนี่ยห่วยแข็ง บอกแล้วไงใครก็ด่าได้ครับถ้ามึงติดตั้งไม่เป็น ฉะนั้นผมต้องบอกก่อนว่าถ้าแค่คิดว่ายิงน็อตใส่โช้คได้ ลองดู แล้วคุณลองมาปรับเซตหรือแก้ปัญหาที่มันถูกวิธีดูคุณจะรู้ว่า โอ้โหเวลาโช้คแม่งทำงานแม่งต่าง อย่าคิดนะครับว่าแค่ใส่โช้ค ทำไมคุณไม่ลองคิดเล่นๆหรอทำไมร้านผมอะค่าใส่โช้คตั้ง สองสามพัน หรือว่าผมต้องทำธุรกิจใส่โช้ค หรือว่าผมต้องไม่ต้องเอาสูตรนี้ให้คนอื่น ทุกคนต้องลองคิดดีๆทำไมร้านอื่นใส่โช้คพันหนึ่งพันห้าทำไมร้านพี่โหนกค่าใส่โช้คเริ่มต้น สามพัน สองพันห้า ถ้าผมคิดจะเอารวยเอาดีทางด้านใส่โช้คนะผมไม่ขายโช้คหรอก แต่ผมจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณอยากได้สูตรผมอะคุณก็ต้องยอมจ่ายค่าวิชาผมเหมือนกัน นี่คือปัญหาของการเซ็ตโช้ค ฉะนั้นนะครับเวลาคุณมาซื้อโช้คมาเซ็ตโช้คมันอยู่ที่ความเข้าใจล้วนๆฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าการติดตั้งที่ไหนเก่งไปที่นั่น ผมบอกแล้วไงผมไม่ได้คนที่เก่งที่สุดคนที่เก่งกว่าผมมีแต่ผมก็มั่นใจว่าคนเก่งสุดกับผมเซ็ตโช้คต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนเซ็ตโช้คไม่เป็นเลยมันต่างกันระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าหนึ่งของการแต่งโช้ค ฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าโช้คแต่ละยี่ห้อลักษณะแตกต่างกันอย่างบางทีคุณเลือกซื้อโช้ค monotube บนรถ เอส ยู วี เช่น ซี อาร์ วี ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับหรือ Camry คุณอาจจะบอกว่า H-Drive หรือ อาร์ เอส อาร์ แม่งโคตรดีก็เป็นไปได้เพราะอะไรอ่ะเพราะโช้ค monotube ของแบรนด์พวกนี้เวลารถใหญ่มันทำงานได้ดีเก็บรอยต่อถนนได้ดี เขาใช้ตัวช่วยโดยการวางแผนในการซื้อยางเอายางมาอีกชุดหนึ่งเอายาง comfort เอายางนุ่มเงียบมาช่วยโช้ค strut นี่คือปัญหา ฉะนั้นถามว่าทำไมผมถึงมานั่งพูดว่าโช้ค monotube ต่างกับ twin tube ยังไงจุดแตกต่างกันถ้าคุณใส่โช้ค mono และคุณเอายาง comfort มาช่วย ปัญหาของลูกค้าอาจจะเกิดขึ้นจากเสียงยาง monotube ช่วยเขาในช่วงเข้าโค้งได้ไวให้ตัวได้ดีแต่ยางให้ความเงียบ และ rebound ถูกต้อง ถ้าคุณทำทุกอย่างได้ลงตัวผมเชื่อว่าโช้ค monotube กับ twin tube คงไม่ได้ต่างกันเยอะ ผมบอกแล้วไงว่าตัวโช้คคือ subset ใหญ่ ตัวโช้คคือ subset ใหญ่ ยางคือตัวรอง ยางคือตัวรอง ฉะนั้นสองตัวนี้จะแปรผันกันเสมอ คุณซื้อโชคแข็งคุณอาจต้อง weight ยางนิ่ม คุณซื้อโชคนิ่มอาจต้อง weight ยางแข็ง หน้าสัมผัสถนนของยางเกี่ยวข้องกับความกระด้างและเสียงเสมอ ฉะนั้นทุกคนจะต้องวางแผนตั้งแต่หนึ่งเลือกซื้อโชคยี่ห้ออะไร สอง จะเลือกล้อแม็กกว้างกี่นิ้ว สาม จะใส่ยางเบอร์อะไร ซีรีส์ยางประเภทของยาง ยาง soft semi-slick ยางสปอร์ต คุณต้องรู้ เพราะสามอย่างเนี้ยล้อยางโชคมันต้องเอากัน ฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าเฮ้ยลักษณะมันมาแททำงานแบบไหน แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อเหี้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่คือคำตอบของผมว่า ถามผมว่า monotube กับ twin tube อะไรเดียวกัน ผมบอกเลยว่า ไม่มีข้อดีกว่า แต่ถามผมว่า อย่างผมเองตอนนี้ผมยอมใจ เอส ที กับ เค ดับเบิลยู เรื่องการเก็บรอยต่อ ผมก็พูดตรงๆว่าผมอาจจะชอบ twin tube มากกว่า แต่ผมก็ต้องบอกก่อนว่าบางรุ่นบางยี่ห้อผมพี่โหน่งได้ เอส ที เค ดับเบิลยู เฮียมันไม่ผลิตให้มึงอะ และบางรุ่นผมบอกว่า อาร์ เอส อาร์ ไม่ได้ต่างกัน คุณอาจต้องยอมเชื่อผม เพราะผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบโกหก เพราะรู้สึกว่าถ้ามันโกหกเริ่มต้นกูทำรถไม่จบเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นเวลาคุณทำรถคุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ และเวลาคุณมาซื้อคุณจะได้อะไรกลับบ้าน นะครับ สตัดทุกยี่ห้อบนโลกใบนี้ต้องโหลดลง ตั้งสตินะทุกคน ใครมาซื้อสตัดของสูงเท่าเดิมกลับไปใส่ Endura Pro ซะ ทุกอย่างจบ รถนุ่มขับสบาย ไม่ได้อยากเตี้ยอย่ายุ่งกับสตัด ถ้าอยากยุ่งกับสตัดแปลว่ามึงต้องการเตี้ยลงจัดทรงเพิ่มคำว่าจัดทรงคือการทำให้รถสวยขึ้นนะครับจัดทรงสูงเตี้ยนุ่มแข็งอันนี้คือตรงนี้แต่การจัดทรงต้องมี limit โช้คทุกอันไม่สามารถหล่นลงไปให้คุณได้สองนิ้วหนึ่งนิ้วสามนิ้วตามที่คุณจินตนาการหรอกนะครับเพราะโช้คแต่ละอันจะมี limit กระบอกโช้คสปริงโช้คจะทำงานเข้าคู่กันนะครับอันนี้เป็นจุดที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจกันเนาะโอเคก็หวังว่าทุกคนคงจะพอทราบแล้วว่าโช้ค monotube กับ twin tube ต่างกันยังไงนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนว่าลองสังเกตสปริงดูสปริงที่เป็นแบบ progressive เนี่ยนะครับมักจะอยู่ในโช้ค twin tube ฉะนั้นสปริงแบบ progressive มักจะนิ่มกว่าสปริงแบบ linear ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับหวังว่าคงจะพอเข้าใจกันถ้าใครไม่เข้าใจก็โทรมาเลยนะจ๊ะโอเคนะครับก็มีโอกาสนะครับอยากให้ทุกท่านมาลอง มาลองฟังผมบ่นที่ร้านดูว่าโหยพี่โหนกแม่งเยอะ นะครับผมเป็นคนเยอะนิดนึงเวลาจะทำรถกับผมนะครับแต่ก็ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมแนะนำไป ได้ทะเลาะกันก่อนคบกันนะครับผมเชื่อว่าเราอาจจะได้คบกันนานๆมากกว่าการที่ผมอยากได้เงินพี่ และพี่ก็ดูถูกผมด้วยเงินนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราได้คุยกันได้สนุกด้วยกันผมเชื่อว่ารถยนต์ง่าย นะครับฝากร้านหน่อยแล้วกันเนาะ นะครับก็ฝากทุกท่านฝาก subscribe นะครับแล้วก็ฝาก เอ่อตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ